เอาล่ะครับ เรามาเจาะลึกเรื่องราววันนี้กันเลย เปิดฉากมานี่บรรยากาศตึงเครียดสุดๆ เลยนะครับ ในห้องรับรองของ Starlight Entertainment หนิงซี นักแสดงสาวกำลังเผชิญหน้ากับฉางลี่ตัวแทนจากต้นสังกัด คือดูแล้วรู้เลยว่ามีเรื่องแน่
ใช่ค่ะ เป็นฉากปะทะกันตรงๆเลย ฉางลี่เนี่ยต้องการให้หนิงซีออกมาขอโทษสาธารณะนะคะ แล้วก็ต้องยอมรับบทในหนังของผู้กำกับเจียงเผิงไห่ ซึ่งคนนี้ก็รู้ๆกันอยู่ว่ามีชื่อเสียงด้านลบเกี่ยวกับเรื่องพฤติกรรมทางเพศนะคะ
แต่หนิงซีก็ไม่ยอมใช่ไหมครับ ปฏิเสธชัดเจนเลย
ปฏิเสธเสียงแข็งเลยค่ะ ไม่ยอมเด็ดขาด
แล้วเหมือนหนิงซีไม่ได้มาตัวเปล่านะครับ มีทนายมาด้วย แถมยังประกาศจุดยืนที่แรงกว่าเดิมอีก คือจะขอยกเลิกสัญญากับบริษัทเลย
ใช่ค่ะ จุดนี้แหละที่ทำให้สถานการณ์มันเดือดขึ้นมาเลย ฉางลี่ก็สวนทันทีเรื่องค่าปรับยกเลิกสัญญา 8 ล้านหยวนตามที่ระบุไว้ แต่แล้วก็พลิกเกมค่ะ ยื่นข้อเสนอใหม่ที่แบบโห โหดมาก เรียกร้องเพิ่มเป็น 60 ล้านหยวน
60 ล้าน โอ้โห มาจากไหนครับเนี่ยเยอะขนาดนั้น
อ้างว่าเป็นค่าเสียหายทั้งหมดที่หนิงซีก่อขึ้นกับบริษัทค่ะ ทั้งเรื่องนักลงทุนถอนตัว แล้วยังรวมค่ารักษาพยาบาลของหนิงเสี่ยหลัวนักแสดงอีกคนเข้าไปด้วย
คนที่บาดเจ็บนั่นแหละครับ
ใช่ค่ะ คนนั้นแหละ
แต่ดูเหมือนหนิงซีก็เตรียมตัวมาดีนะครับ ไม่ได้หวั่นไหวเลย
ไม่เลยค่ะ หนิงซีแสดงให้เห็นเลยว่าเตรียมเงินสดมาพร้อมจ่าย 8 ล้านหยวนตามสัญญาเดิมนะคะ
แต่ Starlight ก็ไม่ยอมง่ายๆสิครับ
แน่นอนค่ะ เรียกทนายของบริษัทมาเสริมทัพเลยตั้ง 3 คน
3 คน แล้วเหมือนจะมีคนหนึ่งที่เป็นทนายอาวุโสจากนิงส์กรุ๊ปด้วยใช่ไหมครับ ใช่อิงหยง ที่น่าจะเกี่ยวกับหนิงเซียหลัว
ใช่ค่ะ ใช่อิงยง ซึ่งตรงเนี้ยทำให้สถานการณ์ของหนิงซีดูเสียเปรียบชัดเจนเลยนะคะ เหมือนโดนรุมเลย
ดูเสียเปรียบมากๆเลยครับ แต่แล้วทนายของหนิงซีที่นั่งเงียบๆมาตลอด
ทนายเฉินใช่ไหมคะ
ครับ ทนายเฉินก็เริ่มตอบโต้
ถึงตาเขาออกโรงแล้วค่ะ เขาค่อยๆหักล้างข้อเรียกร้องของ Starlight ทีละประเด็นเลยอย่างเป็นระบบมากๆ ชี้แจงว่าเรื่องนักลงทุนถอนตัวหรือความเสียหายของ Nings International เนี่ย มันไม่เกี่ยวกับหนิงซีโดยตรงนะ ส่วนค่ารักษาพยาบาลของหนิงเสื้อหลวนน่ะ ตามจริงแล้วมันควรจะเป็นเงินแค่เล็กน้อยเท่านั้น ไม่ใช่จำนวนมหาศาลที่ Starlight เรียกร้อง
แล้วผลเป็นยังไงครับ การโต้แย้งของทนายเฉิน
โอ้โห พลิกสถานการณ์เลยค่ะ ทนายเฉินใช้เวลาไม่นานเลย โต้แย้งด้วยเหตุผล หลักฐาน จนทนายฝั่ง Starlight ทั้ง 3 คนคือไปไม่เป็นเลยค่ะ พูดไม่ออก
สุดยอดไปเลย แสดงว่าสัญญาก็ยกเลิกได้สำเร็จสิครับ
สำเร็จค่ะ โดยหนิงซี่จ่ายแค่ค่าปรับตามสัญญาเดิมคือ 8 ล้านหยวน บวกกับค่ารักษาพยาบาลตามจริงอีกนิดหน่อยเท่านั้นเอง
ถือเป็นชัยชนะที่น่าทึ่งมากครับ แล้วมีอะไรน่าประหลาดใจอีกไหมครับ เกี่ยวกับทนายคนนี้
มีสิคะ ที่พีคกว่านั้นคือการเปิดเผยตัวตนของทนายเฉินยี่ละค่ะ เขาคือเฉินจิง หรือที่ในวงการเรียกว่าเฉินต้าจวง
เฉินต้าจวง ชื่อนี้คุ้นๆนะครับ เหมือนจะเป็นไม่ทนายระดับนั้น ถึงมาทำคดีเล็กๆ ของนักแสดงอย่างหนิงซีได้ล่ะครับเนี่ย
นั่นนะสิคะทำเอาฉางลี่กับทีมทนายฝั่งโน้นตกตะลึง อ้าปากค้างไปเลย ไม่คิดไม่ฝัน
น่าสนใจจริง ๆ ครับ แล้วพอหนิงซีออกมาจากตึก Starlight ก็เจอนักข่าวรุมเลยสิครับตามฟอร์ม
ใช่ค่ะ นักข่าวมารอเพียบเลย แต่คราวนี้ไม่เหมือนเดิมนะคะ จู่ๆก็มีบอดี้การ์ด5คนโผล่มาอย่างรวดเร็วเลยค่ะ มาคุ้มกันหนิงซี
มีคนคอยช่วยแล้วสินะครับ แล้วหนิงซีรับมือกับนักข่าวยังไงครับ
เธอเผชิญหน้าอย่างใจเย็นเลยค่ะ ตอบคำถามตรงไปตรงมา ปฏิเสธข้อกล่าวหาต่างๆ แล้วก็ยืนยันด้วยตัวเองว่าเป็นฝ่ายขอยกเลิกสัญญาเอง
ดูมั่นใจขึ้นเยอะเลยนะครับ เหมือนมีกรอบป้องกันแล้ว
ทั้งหมดนี้มันชี้ให้เห็นชัดเลยค่ะว่ามีคนคอยหนุนหลังหนิงซีอยู่ ก็คือลู่ถิงเซียวนั่นเอง
อ๋อ ลู่ถิงเซียวเป็นคนจัดการให้หมดเลย ทั้งทนายเฉินจิง ทั้งบอดี้การ์ด
ใช่ค่ะ แล้วยังไม่หมดนะคะ เขากำลังหาผู้จัดการคนใหม่ให้หนิงซีด้วย คือหลินจือจือ ผู้จัดการมือทองที่ถึงแม้จะพักงานอยู่ก็ตาม
โห การสนับสนุนนี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับ แต่ดูเหมือนว่าเรื่องมันยังไม่น่าจะจบง่ายๆ ใช่ไหมครับ ฝั่งตรงข้ามอย่างหนิงเสียหลัว
ใช่ค่ะ ฝั่งนั้นพอเห็นข่าวทางทีวีก็คือ โกรธจัดเลย ทั้งหนิงเซียหลัวทั้งฉางลี่ ก็วางแผนจะเอาคืน เตรียมจะปล่อยข่าวลือเสียหายหายๆอะค่ะ ว่าหนิงซีมีคนเลี้ยงดู มีเสี่ยใช้เงินแก้ปัญหาเพื่อทำลายชื่อเสียงในสังคมไปเลย
โอ้โห สงครามยังไม่จบง่ายๆ จริง ๆ ครับ ยกแรกนี่หนิงซีชนะ ได้อิสรภาพจากสัญญาเก่าก็จริงแต่
แต่สมรภูมิรบครั้งต่อไปกำลังจะเริ่มขึ้นค่ะ คราวนี้ย้ายไปสู้กันเรื่องภาพลักษณ์ ความคิดเห็นของสาธารณชนแทน
หนิงซีมีทรัพยากร มีคนสนับสนุนที่แข็งแกร่งอย่างไม่คาดคิดเลยนะครับ ทั้งทนายทั้งลู่ถิงเซียว
แต่คู่ขัดแย้งทั้งหนิงเซียหลัวทั้ง Starlight ก็ดูจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆเหมือนกัน พร้อมจะใช้วิธีสกปรกเข้าสู้
คำถามที่น่าคิดต่อก็คือ หนิงซีจะรับมือกับการโจมตีเรื่องชื่อเสียงระลอกใหม่นี้ยังไง แล้วเส้นทางในวงการบันเทิงของเธอต่อจากนี้ ภายใต้การสนับสนุนของลู่ถิงเซียว มันจะเป็นไปในทิศทางไหน
นั่นสิคะ น่าติดตามมาก ๆ เลยค่ะ ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป